ครับวันนี้นะครับจะทำคลิปอธิบายนะครับการใช้พลาสติกเกจนะครับ นะครับเป็นตัวเครื่องมือวัดชนิดหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในรายวิชาเรียนก็จะอยู่ในวิชาของงานเครื่องมืองานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับทีนี้หลายคนสงสัยว่ามันทำงานยังไงมันวิธีการวัดยังไง นะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่า ในการทำงานของเครื่องยนต์นะครับข้อเหวี่ยงนะครับจะต้องมีค่า clearance ที่น้ำมันเข้าไปหล่อลื่นในตามข้อ นะครับข้ออกข้อก้าน นะครับทีนี้ วันนี้เราทำการ overhaul เครื่องก็เลยจะทำคลิปอธิบายการใช้พลาสติกเกจนะครับก่อนอื่นนะครับต้องเตรียมชิ้นงานก็คือต้องหาค่ามาตรฐานของ น็อตตัวขันประกับข้อเหวี่ยงก่อนนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ปอนด์ฟุตนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนิวตันนะครับอันนี้คือค่ามาตรฐานของเขา ทีนี้นะครับวิธีการใช้พลาสติกเกจนะครับ ต้องตัด นะครับตัดเป็นส่วนนี้นะครับเนี่ย นี่คือนี่คือหน้าตาของพลาสติกเกจนะครับเนี่ยตรงนี้พลาสติกเป็นเส้น นะครับต้องตัดลงไปในวางลงในข้อนะครับที่เราจะทำการวัด นะครับตรงนี้นะครับให้พอดีกับตัวประกับหรือแบริ่งที่เราใส่เข้าไปนะครับทีนี้เราก็มาเช็คดูค่ามาตรฐานของเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สี่ เจ บี นะครับ สี่ เจ บี สี่ เจ เอ นะครับค่ามาตรฐานระยะห่างข้ออกกับแบริ่งนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง ถึง ศูนย์ ถึง ศูนย์จุด ศูนย์หกสี่ นะครับมิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับพลาสติกเกจจะมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งนิ้วนะครับแล้วก็ฝั่งมิล นะครับทีนี้ นะดูนะครับนี่เห็นไหมครับมิลลิเมตร ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์สามแปด นะครับอันนี้ก็คือค่ามาตรฐานของเขา นะครับ จากนั้นเราทำการประกอบเข้าไปขันเข้าไปนะครับวางประกับเข้าไป นะครับ ขันให้ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ เราตั้งปอนด์ไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับปอนด์ฟุตนะครับ แล้วก็ขันให้มันแน่นนะครับ พอได้ตามค่ากำหนดแล้วเราก็คลายออกนะครับเพื่อที่จะอ่านค่าเกจ มันเป็นวิธีการที่จะ กดนะครับตัวเส้นพลาสติกเกจ นะครับ วัดดู ระยะห่างความแบนความนูนนะครับอ่ะนี่เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็เอาแผ่นตัวพลาสติกเกจมาเทียบ ด้านของมิลลิเมตรนะครับอ่ะเห็นไหมครับ อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ อยู่ในค่ามาตรฐานตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง เห็นไหมครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ อยู่ในเกณฑ์ของเขานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับนั่นแสดงว่าข้อเหวี่ยงตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับหากใครสงสัยทักเข้ามาถามได้นะครับตามเพจนะครับอู่สุรชัยเซอร์วิสครับขอบคุณครับ